การจับกุมตัวผู้ต้องหา นะครับพร้อมด้วยรถยนต์ และของกลางที่เราเห็นด้านหน้านี้ครับจำนวนห้าล้านเม็ดเป็นยาบ้า นะครับจำนวนห้าล้านเม็ดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี นอกจากนี้ ในก่อนเกิดเหตุนะครับได้มีรถ จักรยานยนต์พร้อมด้วยผู้ต้องหาอีกจำนวน สามคน
จักรยานยนต์ ลักษณะ
คล้ายบิ๊กไบค์นะครับจำนวนสองคัน
ผู้ต้องหาอีกสามคน
ซึ่ง เป็น
เกาหน้า
นะครับหรือเป็นรถ
นำ นะครับที่
ที่เข้าสู่บริเวณ ด่านตรวจห้วยไร่และมีการส่งสัญญาณให้รถผู้ต้องหาที่นำยาเสพติดนี้นะครับหลบหนีด่านนะครับซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนได้ทราบตัวผู้กระทำผิด และจะได้ดำเนินการขอศาลออกหมายจับ นะครับกรณีรถที่ ขนส่งยาเสพติดในครั้งนี้นะครับเมื่อได้รับสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ หรือสเกาหน้าของเขา นะครับก็ได้มีการ กลับรถหรือยูเทิร์น ก่อนที่จะเข้าด่านตรวจนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับก็คงจะมอบให้ท่านพลตำรวจตรีวีรชน นะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้นำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับส่วนแนวทางมาตรการการยึดทรัพย์นะครับขออนุญาตให้ ท่านไกรเลิศดาวเรืองนะครับผู้อำนวยการปปสภาคห้าได้กรุณาแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับส่วนมาตรการแนวทางการสกัดกั้นการบูรณาการร่วมนะครับคงจะให้ท่านแม่ทัพน้อยที่สาม ได้กรุณา กล่าวมาตรการแนวทางดังกล่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบส่วนการแก้ไขปัญหา นะครับ